สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะจะมาทำอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่มีชื่อว่ากิวดองค่ะ กิวดองก็คือ กิวแปลว่าเนื้อนะคะ เนื้อวัวนะคะ ดองก็แปลว่าเอาวางโปะหน้านะคะ เอามาราดหน้านะคะทำนองนี้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูเครื่องปรุงกันก่อนค่ะ ก็เริ่มแรกก็คือซีอิ๊วนะคะ อันที่สองก็คือซอสโชยุนะคะ แล้วก็ตามด้วยมิรินค่ะ ในสูตรนี้นะคะก็จะไม่ใส่เหล้าสาเกเหมือนเช่นเคยค่ะ เพราะว่าไม่ไม่ชอบใส่นะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วเพิ่มไปนะคะ เพื่อความกลมกล่อมค่ะ ถ้าใส่ซอสโชยุอย่างเดียวนะคะ ก็รสจะเข้มข้นไปนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อวัวค่ะ เนื้อวัวนี่ถ้าติดมันด้วยก็เนื้อเขาก็จะยิ่งนุ่มๆอร่อยนะคะ แล้วก็มีหอมใหญ่ แล้วก็น้ำตาลนะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็ผงนัวนะคะ เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรที่ตัวเองเคยทำบ่อยๆนะคะ ก็ ต้องบอกว่าสูตรนี้อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆที่ไม่อยากจะทำตามตรงนี้นะคะ ก็สามารถปรับซอสได้นะคะ ก็จะใช้แต่ ซอสโชยุนะคะ มิริน แล้วก็เหล้าสาเกน้ำตาลนะคะ แล้วก็ผงดาดาชินะคะ หรือผงนัวค่ะ ก็เลือกตามชอบใจนะคะ ก็ตัวเองทำสูตรนี้บ่อยๆนะคะ ก็คิดว่าอร่อยค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ เริ่มแรกแล้วก็หั่นหอมใหญ่นะคะ คล้ายๆกับนี่คือจะง่ายเลยนะคะ ก็หั่นหั่นเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟนะคะ สองร้อยซีซีนะคะ ตามด้วยผงนัวนะคะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยซอสต่างๆ แล้วก็เครื่องปรุง ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ เราใส่ไปเลยค่ะ หากเพื่อนๆไม่มีซอสซีอิ๊วนะคะ ก็สามารถใส่แต่โชยุอย่างเดียวนะคะ ก็เพิ่มปริมาณนะคะ น่าจะเป็นสัก สี่ช้อนโต๊ะนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ รสชาติของอาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีหวานนำนะคะ สำหรับกิวดองนี่นะคะ ก็จะมีหวานนำแต่ไม่มากค่ะ ก็อาจเค็มนิดๆนะคะ อันนี้ก็ เพื่อนๆชอบรสไหนก็เหมือนเดิมนะคะ ปรับเปลี่ยนตามที่รสชาติที่ตัวเองชอบได้ค่ะ ไม่ต้อง อาตามนี้ตายตัวนะคะ ค่ะเราก็ใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ เกลี่ยๆให้ทั่วนะคะ พอ อ่า เริ่มเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เนื้อลงไปค่ะ ค่ะ ก็ชิมรสดูก่อนนะคะ แล้วก็ปรับรสตามที่ตัวเองชอบได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ อ่า ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ก็เคี่ยวไปสักเล็กน้อยนะคะ พอให้หอมใหญ่เขาสุกดีนะคะ แล้วก็ อ่า เติมรสที่เป็นน่าพอใจแล้วนะคะ ก็ปิดไฟเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้งวดน้ำค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เวลาเราไปราดข้าวก็ จะไม่มี อ่า รสชาตินะคะ
うん、いや、ありかん。
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาราดข้าวเลยนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ อาหารญี่ปุ่นนะคะ เขาไม่มีพริกไม่มีกะปิปลาร้านะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้แต่ซอสอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ง่ายๆนะคะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่อร่อยแล้วก็อยากมาแนะนำให้เพื่อนๆค่ะ หากเพื่อนๆที่ชอบอาหารญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าอยากจะลองกินอาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ อร่อยค่ะ ที่มาแนะนำนี่นะคะ อร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เอามาฝากเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาวางหน้าด้วย อะไรนะ วางหน้าด้วย โชงะนะคะ เรียกว่าอะไรอะ ลืมชื่อภาษาไทยค่ะเพื่อนๆ <laughs> อ่า เขาเรียกว่าขิงค่ะ ขิงดองนะคะ ก็เอามาวาง อ่า กินไว้แก้เลี่ยนนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ